สวัสดีค่ะ นางสาวริสาขจรกาญจนักนะคะ ชื่อเล่นชื่อหลินหลินค่ะ หลังจากที่หลินทำตาสองชั้นนะคะ ตาดูหวานขึ้นแล้วก็เป็นธรรมชาติค่ะ ปกติจะเสียเวลาในการติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็หลังทำมาก็แต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ
ครับน้องหลินคุยกับหมออยู่คุณหมอแนะนำยังไงบ้างคะเรื่องจมูก
ค่ะ ตอนไปปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอบอกว่าปลายบางนะคะ แล้วก็แดง ถ้าปล่อยนานกว่านี้นะคะ อาจจะทำให้ซิลิโคนทะลุได้ค่ะ เพราะว่านี่หลินก็ทำมานานแล้วค่ะ ทำมาประมาณ2ปีแล้วค่ะ จมูกเก่า
ก็คือว่าน้องหลินเคยทำจมูกมาแล้วแล้วก็พอมามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นถูกไหมพอมาถึงที่นี่คุณหมอก็เลยแนะนำที่จะปรับแก้ให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ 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 หลังจากที่หลินได้ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยเลยนะคะ ออกมาเจอพี่ๆพนักงานนะคะ บริการดีมากค่ะ เป็นกันเองทุกคนเลย แล้วก็ที่นี่นะคะ มีทั้งน้ำทั้งขนมเครื่องดื่ม ให้กินเล่นเป็นของว่างค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่สนใจทำศัลยกรรมความงามนะคะ ก็ฝาก SiriWellness Center นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเพื่อนๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับหลังจากที่น้องหลินทำจมูกแล้วเป็นไงบ้างฮะความรู้สึก
ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ประทับใจฝีมือคุณหมอนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่หลินตัดไหมจมูกค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ